สวัสดีครับ วันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับ มางาน TAC Expo ครับ งานที่รวบรวมเกี่ยวกับอะไหล่ยานยนต์นะครับ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบส่งถ่ายกำลังครับ วันนี้ผมเข้ามาดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ของนวัตกรรมชิ้นส่วนต่างๆ ที่เอาไปใช้เพื่อจะติดตั้งให้ให้กับเราทุกคนนะครับ งานที่จะเห็นโดยที่แยกออกเป็นบูธบูธแต่ละบูธก็จะไปเชื่อมโยงกับชุดงานที่เรามีอยู่ เช่นชุดที่หนึ่งที่เป็นโช้คสี่ต้นก็จะมองไปไกลๆฝั่งนู้นก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับโช้คกันเนาะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกรองอากาศแล้วก็จะเป็นชุดหัวฉีดอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหน้าเครื่องเนาะ แล้วต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกบูชพวกปีกลูกหมากต่างๆนะครับ อยู่ด้านใน แล้วก็ส่วนเรื่องของระบบเบรก ระบบส่งถ่ายกำลังก็จะเชื่อมโยงต่อกันไปครับ ก็จะมีชิ้นงานที่หลากหลายให้เลือกครับ ก็วันนี้เข้ามาเลือกสินค้าที่มีคุณภาพเอาไปใช้ให้กับให้กับทุกๆคนครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม แล้วก็ขอบคุณเจ้าของงานที่เชิญเข้ามาในงานนี้ด้วยครับ